สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาติว เอ็น ที ด้านการคำนวณเรื่องแผนภูมิรูปภาพและตารางทางเดียวกันนะคะ วันนี้จะเป็นข้อสอบของปี ห้าสิบแปด ค่ะ เขาให้แผนภูมิรูปภาพมานะคะ เป็นแผนภูมิรูปภาพของนักเรียนป หนึ่ง ถึงป สี่ นะคะ โรงเรียนแสนสุขวิทยานะคะ เขาถามว่า จากข้อมูลนะคะ ถ้าต้องการให้นักเรียนเล่นเกมเป็นทีมทีมละ ห้า คน นักเรียนชั้นใดที่จะได้เล่นเกมเป็นทีม โดยไม่มีนักเรียนเหลือเป็นกองเชียร์นะคะ ก็คือการหารไม่เหลือเศษนั่นเองนะคะ ตัวเลือกนะคะ มีป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ นะคะ หารไม่เหลือเศษนะลูกนะ คือหารด้วยอะไร หารด้วย ห้า นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาหาจำนวนนักเรียนกันก่อนนะ อย่าลืมเด็ดขาดเลยตรงนี้นะคะ หนึ่งรูปแทน สาม คน เช่นเคยนะคะ ครูขึ้นเวลาไว้ให้ตรงนี้นะคะ มาดูป หนึ่งเลยนะคะ อย่างรวดเร็ว ป หนึ่งมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ หกคูณสาม ได้ สิบแปด นะคะ อันนี้มี เจ็ด คน เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ปสอง มี ยี่สิบเอ็ด คนนะคะ ปสาม มี สิบห้า คน สาม ห้า สิบห้า ปสี่ มี สิบสอง คน สี่ สาม สิบสอง นะคะ ตัวเลขไหนคะที่หารด้วย ห้า แล้วไม่เหลือเศษ เออ เลข สิบห้า นี่แหละนะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือปสาม นะคะ ข้อนี้ง่ายมากเลยใช่ไหม ดูเหมือนจะยากเนาะ หวังว่าจะทำได้กันทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในข้อต่อไปค่ะ